สักการะไปถึงบารมี แห่งองค์เสด็จพี่กุมารเพชรน้อยสามตานารายทอง วันที่เก้ามกราคมไหว้ครูบูชาครู องค์เสด็จพี่กุมารสมบัติอีกองค์เสด็จพี่กุมารเพชรน้อย โดยพระเดชพระคุณ พระครูปลัด สิทธิวัฒน์หลวงพ่อน้ำฝน ซึ่งเป็นประธานในพิธีเก้ามกราเช้าค่ำขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ
เนคชา เนคชาเดวา เนคชาเดวาพระศรีคเนศเชิญเสด็จลงมา แถลงเรื่องพิคเนตวิเศษศักดิ์ฤทธิ์จอมไตรจักร มหาศาลฤทธิไกร วิชัยชาญชำนิชำนาญอันเจนจิตวิทยา เสียพระองค์ทรงกรีสีแดงชาติแสนประหลาดน่าดูเป็นนักหนา แต่เยาว์วัยพระองค์ใสได้เสียงาพระแก้วกราสามีภา พระบิดรง ด้วยพระประสุรามไกราชจะเฝ้าพระบิตุราชดังสมประสงค์จะเข้าไปในวิมานบรรยงพระคุชพักจึงตรง เข้าห้ามปรามจึงได้โรดโกรธถึงวิวาทต่างคนต่างอาจมิเกรงขามคณะบดีเสียทีต่อพราม ประสุรามขวางควานคิดรานร้อน พระพิฆเนศเห็นควานเพชรระเหตุมาก็รู้ว่าพระบิดามเห สอนประธานพรามรามนรงค์ให้คงกรจะสู่ความพระบิดร มีควรกันจึงขอเสียดคอยรับให้มันเหมาะควานจำเพาะถูกงาข้างหนึ่งสบาน จึงคงงาข้างเดียวแต่ปางบันจึงมีนามว่าเอกทัน บรรลือแล
แล้วก็เรียนเชิญเจ้าพ่อพญาสีเขี้ยวแห่งบ้านไร่เรือนพญาอีกทั้งแม่ย่าบุญเหลือ จะได้ทำการจุดเทียนชัยหลักเก้าชั้น เรียนเชิญด้วยความเคารพเลยนะฮะ
พระวรกายเธอจะมัมและลำสันผิวโลหิตผลิตภัณฑ์กลั่นกำแหงรุ่งเรืองงามอารามแดงแสงกายตัดแสงวราพรพระเป็นใหญ่ในปวงวิทยา สง่าสมศรีในสโมสรเนรมิตประสิทธิ์ประสาทพรสถาวรสวงสวรรค์ แต่นานมา อีกองค์คณปฏิเทวาเสด็จพี่สามตานารายณ์ทององค์พระศรีคเนศ บัดนี้ร้อยคำรำนำอักษรกราบบาทพระบิดรพระพิฆเนศอดิไซมาริร้อยเรียงจึงน้อมนำถวายผลไม้กรากไม้ถวายบูชา อัญเชิญพระศรีคเนศให้ลงมาปกเกตมาคุ้มครองรักษาอัญเชิญเทพพระเจ้าความสำเร็จลงมา ลูกกราบบูชาขอพระบารมี อัญเชิญคณปฏิเทวา เสด็จลงมาประทานพรในพิธีพระศรีคเนศพระศรีคเนศองค์ภูมิ เปิดบารมีความสำเร็จลงมาบัดนี้ยอกรจะวิงวอนอัญเชิญลูกกราบสรรเสริญเชิญองค์พระบิดา ศรีคเนศสายนมหาบูชาบิดาโปรดเมตตาอวยพร โอมโอม โอมฮาริโอมโอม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 โอมฮาริโอม เชิญเชิญเชิญสิคเนศลงมา โอมสีสีคเนสาโอมพระพิคเนศวนนำเทตินเมวรังตุเมยะอุเทเทติ กราบไหว้บูชาเทพไอราประทานพระพรลูกวิงวอนขอพระพรวันนี้ อัญเชิญเสด็จเถิดนา บูชาขอบารมีเสด็จประทับในมณฑล พิธีลูกวิงวอนขอบารมีขอพรฤทธีเสด็จลงมาสีคเนเทพไอยราบัดนี้บูชา ประทานพระพร กัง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 กัลนปัตติเยนะโมนะมา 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 สีคเนเดวารปัตติยากนปัตติเย ลูกนี่กราบอัญเชิญลูกกราบสรรเสริญพระสีคเนศน้อมวิวรบูชาอัญเชิญบิดามหาคเนศพอจะอยู่กายได้กราบวอนไหว้พระศรีคเนศน้อมประนมบูชาอัญเชิญบิดาประทานพระพรกัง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 กัลปติเยนะโมนะมา กัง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 กัลปติเยนะโมนะมา กัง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 กัลปติเยนะโมนะมา สีคเนเดวารปติยากนปติเย ฉันชารานัมชรนัมชรนัมชรนัมบูชา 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 สีคเนเดวาเสด็จลงมาประทานพรลูกกราบอัญเชิญสรรเสริญองค์พระบิดาสีคเนเดวาบูชาขอบารมี ประทานพระพรลูกวิงวอนสู่มนต์พิธีขอบูชาบารมีสีคเนศมหาเดวาเจคเนเจค คเนเจคเนสเดวา มัตสกิปารวติปิตมหาเดวามัตสกิปารวติปิตมหาเดวา ข้าแต่องค์พระศรีคเนศน้อยเทวบุตรอีกทั้งองค์พระบิดามหาคเนศวรพระศรีคเนศทุกภาคปาง เจคเนเจคเนเจคเนสเดวา มัตสกิปารวติปิตมหาเดวามัตสกิปารวติปิตมหาเดวาลูกจึงร้องวิงวอนกราบขอพรเทพไอยรา สีคเนเดวาสถิตมาประทานพระพร ลูกจึงน้อมประนมน้อมบังคมสิบนิ้ววิงวอนลูกกราบไหว้ขอพรสีคเนศมหาเดวาเจคเนเจคเนเจคเนสเดวา มัตสกิปารวติปิตมหาเดวามัตสกิปารวติปิตมหาเดวา โมริยาเฮบัมบัมโมริยาเฮ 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 ลูกกราบไหว้วิงวอนขอพระพรอัญเชิญบิดา สีคเนเดวาสถิตมาเป็นบารมีโปรดประทานพระพรลูกวิงวอนสู่บทพิธี เปิดพระบารมีสู่พิธีลูกนี้บูชาโมริยาเฮบัมบัมโมริยาเฮ โมริยาเฮบัมบัมโมริยาเฮ โมริยาเฮบัมบัมโมริยาเฮ โมริยาเฮ จึงได้นอบน้อมขอพรขอบุญญาบารมีองค์คณปฏิเดวาขออัญเชิญองค์พระบิดาทุกภาคปางสถิตลงประทับดลบรรดาประทานพรความสำเร็จเป็นมงคลเป็นบารมีแก่ท่านเจ้าภาพและข้าพเจ้าทั้งหลายพรใดอันศักดิ์สิทธิ์จงสำเร็จผลด้วยบารมีองค์พระบิดาประทานด้วยเถิดพระศรีคเนศเจ้าข้า